อยู่กันในช่วงที่สองกับรายการ Round Table Talk ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงที่แล้วนะคะ เราก็พูดกันถึงเรื่องของการให้ความช่วยเหลือของศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ ในช่วงนี้ค่ะเราจะมาดูกันว่าการทำงานของแก๊งหมวกกันน็อกนั้น จะส่งผลกระทบต่อคนที่เป็นลูกหนี้หรือว่าส่งผลกระทบต่อภาพรวมของสังคมอย่างไรบ้างนะคะ เราไปถามกันที่เรื่องของผลกระทบจากแก๊งหมวกกันน็อกดีกว่าเอาเอาที่คนที่เป็นลูกหนี้ก่อนว่า แก๊งลูกแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยค่ะเขาข่มขู่หรือว่าวิธีการดำเนินการของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะคือ ทีนี้จะขอยกตัวอย่างนะคะในกรณีเคสหนึ่งที่มาขอความช่วยเหลือนะคะเขาเป็นหนี้แก๊งหมวกกันน็อก
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้ววันหนึ่งอาจจะด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรทำให้ไม่สามารถส่งเงินดอกเบี้ยที่เป็นดอกลอยทุกวันทุกวันได้เขาก็หยุดส่งไปวันสองวันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้ที่บ้าน
อืม
เสร็จแล้วก็มารื้อของภายในบ้านหมดเลยเอาของในบ้านไป
อืม
อืม
เสร็จแล้วก็มาตามติดตามประกบอยู่ทุกวันทุกวันแล้วเขามีลูกสาวด้วยลูกสาวไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้ต้องปิดบ้านปิดบ้านหนีเจ้าหนี้
โอ้ ค่ะ
นะคะ
อืม
วันนั้นโทรมาเขาบอกว่าเขากำลังหนีเจ้าหนี้อยู่
อืม
ขอความช่วยเหลือ
อืมอืม
มานะคะจะให้ทำยังไง
ค่ะ
แล้วตัวเขาเนี่ยลูกก็ยังต้องไปโรงเรียนพอปิดบ้านแล้วเนี่ยเขามีอาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์สามีซ่อมมอเตอร์ไซค์ พอปิดบ้านก็ไม่มีรายได้นะคะซึ่งส่งผลกระทบต่อ สภาพครอบครัวเลยค่ะเด็กก็ไม่ได้เรียนหนังสืออาชีพที่ทำอยู่ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
นะคะ
การคุกคามนอกจากนอกจากการบุกไปถึงบ้านแล้วก็เอาทรัพย์สินไปแล้วเนี่ยมีการข่มขู่ถึงชีวิตหรือก็หรือว่าทำร้ายร่างกายไหมคะ
ค่ะอันอันนี้แน่นอนค่ะก็ทั้งทางโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์มา
อืม
แล้วทางลูกหนี้ก็บอกว่าถ้าหนักข้อขึ้นเรื่อยๆก็คือจะเป็นรถกระบะมาเลยมาเป็นทีมเลยอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
เรื่องนี้มันจริงๆมันเป็นถึงวิกฤตนะไม่อย่างนั้นกระทรวงการคลังหรือว่า ดี เอส ไอ คงไม่เข้ามาเอ่อเกี่ยวข้องถึงในระดับนี้ผมอยากให้ท่านเล่าที่ว่ามันมันมาอย่างไงเนี่ย
ท่านที่ตามข่าวนะครับ
ครับ
หนี้นอกระบบเนี่ยทำให้คนฆ่าตัวตาย
ค่ะ
อืม
ถูกกดดันจนฆ่าตัวตายนะครับผมไปภาคอีสานเนี่ย บางบางตำบลเนี่ยต้องหนีออกนอกพื้นที่
อืม
อยู่ในพื้นที่ไม่ได้เพราะถูกข่มขู่ถูกทำร้ายนะครับ ถูกทวงหนี้โหดอย่างที่เคยเคยเจอนะครับ
ค่ะ
ถูกทุบถูกตีหรือด่าว่าตลอดเลยนะฮะคือคือคือ
อืม
พฤติการจะรุนแรงคือกระทรวงยุติธรรมมองว่ามันเป็นปัญหา
ครับ
มันเป็นปัญหาที่มีความรุนแรงมากจึงได้จัดเสวนาเพื่อระดมสมองในการแก้ไขปัญหานะครับหลักๆนั่นก็คือหนึ่งเรื่องเรื่องของของ
อืม
การบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ทำไมเราจะดูแลประชาชน ที่ถูกคุกคามจากภัยหนี้นอกระบบได้บางคนเนี่ยเข้าเข้าสู่ปัญหาด้วยความจำใจ
ครับ
ค่ะ
ต้องต้องเข้าเข้าสู่ระบบนะครับจากเมื่อถูกข่มขู่แล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐซึ่งมีหน้าที่ดูแลกฎหมายเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับเราก็จัดสัมมนาตรงนี้นะครับก็ก็ได้ได้ข้อสรุปเบื้องต้นว่า ทางตำรวจเนี่ยจะต้องเข้าไปดูแลนะครับปัญหาหนี้นอกระบบสองเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนภาครัฐจะช่วยอย่างไรให้เขาถึงแหล่งเงินทุนได้ได้อย่าง
ค่ะ
อย่าง สะดวกรวดเร็วทั่วถึงแล้วก็เป็นธรรมด้วยนะครับสามเนี่ยเรื่องการอำนวยความยุติธรรมเมื่อประชาชนถูกฟ้องแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถูกฟ้องถูกดำเนินคดีอย่างไม่เป็นธรรมแล้วเนี่ย หน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องจะทำอย่างไร
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นหน้าที่นะครับสามเนี่ยเอาโทษนะสี่ การแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานนะครับ
อืม
การให้สินเชื่อนะครับกระทรวงการคลังนะครับการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับแก๊งเงินกู้นอกระบบการจับกุมเนี่ยเป็นหน้าที่ของของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
การอำนวยความยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
อืมอืม
หรือกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้ทุกหน่วยงานทำงานอย่างบูรณาการกันให้ให้มีประสิทธิภาพเพื่อเพื่อเพื่อประโยชน์กับประชาชน
เขาตั้งมารวมกันไหมฮะ มี one stop service ไหม
เอ่อ จริงๆแล้วหน่วยงานเนี่ยผมผมผมมองถึงการการบูรณาการที่จะทำงานให้ประสานสอดคล้องกันมากกว่านะครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ดี เอส ไอ ทำเรื่องนี้มานานเท่าไหร่ครับ
เอ่อประมาณสามปีครับ
สามปี
อืม
ครับ
สามปีที่ผ่านมานี้ปัจจุบันนี้ ดี เอส ไอ ประเมินไหมครับว่าเราได้ เราประสบความสำเร็จแค่ไหนในการที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องนี้
เอ่อ เราเรามองว่าปัญหาเนี่ยมันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ครับ
เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจนะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
นโยบายก็จะมีส่วนนะครับในการที่จะให้ประชาชนเกิดการฟุ้งเฟ้อนะครับหรือเรื่องการบริโภคนิยมมากขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
การไม่ใช่ความพอเพียงหรือเปล่านะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นโจทย์ที่ที่เราขบคิดอยู่เหมือนกันนะครับแต่เมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเรามองว่าปัญหาตรงนี้มันมีความรุนแรงนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราจะทำก็คือเรื่องเราเน้นเรื่องการป้องกันในการป้องกันปัญหานะครับโดยการเพิ่มเพิ่มเพิ่มศักยภาพให้กับประชาชนนะครับ
อืม
ค่ะค่ะแล้วยังค่ะ
ศักยภาพด้านไหนฮะ
ความรู้
การเข้าถึง
ความรู้
ความรู้ในในเรื่องของกฎหมายหรือว่าในเรื่องอย่างอื่นด้วย
ได้ความรู้ ในเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วเมื่อไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยเขาจะทำอย่างไร นะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ที่ท่านบอกว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอะค่ะต้องมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินกระทรวงการคลังตำรวจแล้วก็ ดี เอส ไอ เนี่ยทาง ดี เอส ไอ แล้วก็กระทรวงยุติธรรมเองเนี่ยก็มีศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้แล้วและทางหน่วยงานอื่นนะคะอย่างสถาบันการเงินตอนนี้มีความคืบหน้าในเรื่องในเรื่องการอาจจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยต่ำหรือว่าการเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้ง่ายขึ้นเขามีมาหรือยังคะ
แบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ของ ไมโครไฟแนนซ์นะครับ
ค่ะ
หรือการธนาคารต่างๆอย่างเช่นธนาคารออมสินหรือธกสเนี่ยก็จะก็จะมีโครงการเข้าไปนะครับแต่ว่า บางเรื่องเนี่ย อาจจะติดขัดด้วยระเบียบหรือข้อกฎหมายต่างๆทำให้
ค่ะ
คนที่ไม่มีความสามารถจริงๆก็ไม่สามารถเข้าถึงได้
อาจจะมองง่ายๆว่าบางทีเหตุผลของการเป็นหนี้นอกระบบอีกเหตุผลหนึ่งก็คือการที่เข้าถึงแหล่งเงินกู้จากสถาบันการเงินที่ถูกกฎหมายเนี่ยสำหรับหลายคนอาจจะเป็นเรื่องยากเนื่องจากว่าต้องมีแหล่งค้ำประกันคนค้ำประกันซึ่งอาจจะหาไม่ได้หรือว่าบางคนไม่มีเงินเดือนก็อาจจะไม่สามารถกู้เงินในระบบได้ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่ทำให้มีการให้มีปัญหาหนี้นอกระบบขึ้นมา
ครับ
อืมค่ะ
แต่เรื่องอย่างนี้ก็มันก็นอกเหนือ ดี เอส ไอ นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันอย่างเงี้ยเราจะไปช่วยอะไรมันก็ไม่ได้เพราะมันก็ไปอยู่กับฝ่ายสถาบันการเงินอีก
ก็ ก็คือเป็นเรื่องการให้คำแนะนำให้ความรู้กับเขานะครับว่าว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คนไปกู้หนี้นอกระบบเนี่ยเขาอาชีพอะไรฮะ
เอ่อ
แล้วเขากู้เงินไปทำอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อ <clears throat> ส่วนใหญ่ที่ไปกู้ เท่าที่ตรวจดูนะฮะจะเป็นถ้าต่างจังหวัดก็จะเป็นอยู่ในตลาด
ครับ
ค่ะ
ค้าขาย
คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกค้าขายนี่
อืม
พวกค้าขาย
เป็นหลัก นะครับเพราะว่าคือคนค้าขายเนี่ยมันมีความจำเป็นจะต้องหมุนเงินอยู่ตลอดเวลา
หมุนเงิน
ค่ะ
ถ้าวันไหนที่เกิดสะดุดในเรื่องของเงินเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาทันที
อืม
เหมือนเมื่อกี้ที่ท่านอาจารย์เอ่อเรียนถามบอกว่าเอ่อในส่วนของศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ไปเข้าไปช่วยยังไงนะฮะในศูนย์ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเราจะไปให้ความช่วยเหลือในลักษณะของเชิงป้องกันในส่วนที่หนึ่งแล้วก็บูรณาการเพราะว่า คือในรูปแบบของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยคือใน ดี เอส ไอ นี่ทำส่วนหนึ่งแต่ในส่วนซึ่งต้องบูรณาการกันหลายหน่วยงานเนี่ยก็ต้องเป็นภาพรวมของกระทรวง
อืมอืมอืม
นะฮะกระทรวงเนี่ยก็จะ เหมือนที่ที่คณะทำงานของศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยออกไปให้ความช่วยเหลือประชาชนเนี่ยในเชิงป้องกันเพราะว่าจากที่มีการเข้ามาร้องเรียนในในกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ ดี เอส ไอ เนี่ยเราทำให้เราทราบปัญหาต่างๆว่าคือเหมือนที่เมื่อกี้วิทยากรหลายท่านที่พูดไปคือการขาดความรู้
อืม
การขาดความรู้เนี่ยตั้งแต่เรื่องของกฎหมาย นะฮะเรื่องของการการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆของรัฐ
อืม
การให้ความช่วยเหลือในเรื่องแหล่งเงินทุนอย่างธนาคารออมสินธนาคารเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ยซึ่งเขามีมีแหล่งเงินกู้ในในลักษณะหนึ่งซึ่ง
อืม
หนึ่งหมื่น บาทหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ทักไปฝากเงินเขาไว้ขนาดนี้ขนาดนี้ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีเงินกู้ให้ให้ได้แต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
พ่อค้าหรือประชาชนต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าเออจะจะไปถึงแหล่งเงินทุนตรงนั้นอย่างไร
อืม
ซึ่งในส่วนนี้คือเอ่อ ดี เอส ไอ แล้วก็ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้เนี่ยของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ไปเผยแพร่ตรงนั้นโดยเอาธนาคารออมสินบ้างเอาธนาคารเกษตรและสหกรณ์เกษตรเนี่ยเอาสมาคมทนายความอะไรเอา หน่วยงานของยุติธรรมจังหวัดเนี่ยไปเผยแพร่ให้ความรู้ประชาชนอะไรต่างๆ
แล้วแล้วเราเราไปทำอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะประชาชนเนี่ย เขาเปลี่ยนพฤติกรรมไหม ได้ผลไหมฮะที่เขาจะเข้าสู่หนี้ในระบบ
ถามว่าได้ผลไหมคิดว่าคงได้ผลระดับหนึ่งในแง่แง่ของการที่ ป้องกันตัวเองในส่วนหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าที่ปัญหาเนี่ยบางทีที่มาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยคือมันไปถึงปลายทางสุดมันจะมันอยู่ระหว่างปากเหวละซึ่งจะยากแต่ถ้าตอนขั้นต้นเนี่ยถ้าเขารู้หนึ่งเนี่ยเอาออมสินมีแหล่งเงินกู้ในวงเงินไม่เกิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทจะสามารถกู้ได้โดยต้องไปฝากเงินกับเขาไว้ก่อนกี่งวดอะไรต่างๆเนี่ยก็
อืม
อืม
จะทำได้แต่นี่ประชาชนไม่รู้นะฮะ
อืม แต่วันนี้อ๋อค่ะ
หรือว่าไอ้กรณีการทำสัญญากู้การยืมเงินต่างๆแล้วก็เซ็นกระดาษเปล่าไปให้เขาแล้วเขาไปกรอกจำนวนเงินเนี่ยเขาก็ไม่รู้มันกลายเป็นจำนวนยอดเยอะขึ้นหรือการที่ถูกฟ้องแล้วไม่ไปศาลเลยต่างๆเนี่ยคือทำให้เขารู้ว่าอย่างน้อยไปศาลเขายังมีทางแก้ได้
อืม ค่ะ
คือบางทีผมผมมีความรู้สึกว่าคนที่ร้อนเงินนะ
ครับ
บางทีถึงรู้ก็ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ
ครับ
นะเพราะตอนนี้ต้องเอาเงินน่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เขาให้ทำอะไรก็ทำมาเซ็นชื่อตรงนี้ก็เซ็นกระดาษขาวๆเขาก็ต้องทำอ่ะนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยเวลาถึงปัญหาจริงๆนะมันแก้ไม่ออก มันไปแก้เอาอีกทีก็คือปลายเหตุโดนทุบโดนตีโดนทวงหนี้แล้วนะ
ครับ ครับ ก็ก็เรียนอาจารย์ตรงนี้ว่าคือคือทุกคนเป็นหนี้หลักหลักที่เราเรารับกันไว้คือเป็นหนี้ก็ต้องจ่าย
ค่ะใช่
นะครับคือเราไม่สนับสนุนการเบี้ยวหนี้แต่เพียงแต่ว่าการจ่ายเนี่ยต้องมีความเป็นธรรม
อืม
มีความเป็นธรรมระดับหนึ่งนะฮะคือเขาเอาเงินมาปล่อยกู้เขาก็ต้องการผลประโยชน์จากเงินกู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
แต่เพียงแต่ว่าต้องเป็นธรรมนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ที่รับความเดือดร้อนจากการทวงหนี้นะคะเป็นสายโฟนอินจากทางบ้านนะคะเป็นสายจากคุณมะเหมี่ยวตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณมะเหมี่ยว
ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ร่วมรายการกับวิทยากรจากศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ถึงสามท่านด้วยกันนะคะตอนนี้ก็คืออยากจะถามคุณมะเหมี่ยวว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณมะเหมี่ยวตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อรับจ้างซักรีดค่ะ
อ๋อรับจ้างซักรีดนะคะวงเงินที่คุณมะเหมี่ยวไปกู้มาวงเงินสูงไหมคะ
อ๋อก็ไม่สูงค่ะแต่ว่าหลายเจ้า
โอ้
อ๋อ
อืม
ค่ะ
คุณมะเหมียวครับคุณมะเหมียวไปไปรู้จักคนให้กู้ได้ไงฮะมีคนเข้ามาหาเราเอาเงินมาเสนอให้กู้หรือว่าเราไปติดต่อไปดูจากป้ายเป้ย
ค่ะ บ้าน บ้านติดกัน
ฮะ
บ้านอยู่ติดกันแล้วก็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 มีคนนู้นบอกคนนี้บอกค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นคนให้เรากู้เหรอครับ
ค่ะ
อ๋อบ้านอยู่ติดกันเอง
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนที่ปล่อยกู้ไปทั่วทั่วไปหมดหรือเปล่า
ก็ก็มีเยอะค่ะมีลูกค้าเยอะ
เหรอ อ๋อแล้วคุณมะเหมียวมีปัญหาในการจ่ายหนี้ไหมครับ
ก็ คือที่ที่ที่มีนี่คือแบบบางทีมันมันหาไม่ทันนะคะ
ครับ
มันหาไม่ทันแล้วก็เอาชื่อ เพื่อนไปอ้างว่าเพื่อนเอาต่อคนนี้เอาคนนี้เอาอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเราไม่ได้เอา
อ๋อ
อืม
อืม
เพื่อเพื่อเราจะได้นำเงินอันเนี้ย
ค่ะ
มาจ่ายดอกเขา
ครับ
อืม ค่ะ แล้วเราในเรื่องของการจ่ายเงินนะคะคุณมะเหมี่ยวในการที่อ่าในการที่ได้เงินของเขามาแล้วค่ะคุณมะเหมี่ยวมีปัญหาในการจ่ายคืนเขาไหมคะ
เพราะไม่ไม่มีค่ะเพราะว่าเรา เราหาให้เขาไปเรื่อยๆเราก็เป็นหนี้เพิ่มเขาไปเรื่อยๆเรื่อย
อ๋อก็คือเหมือนกับเราเอาไปยืมเงินอีกคนนึงมาเพื่อที่จะ
อืม
ๆค่ะ
จ่ายดอกให้อีกเจ้าหนึ่งซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วในเรื่องของการทวงหนี้อะคะคุณมะเหมี่ยวเคยโดนแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยค่ะมาทวงหนี้หรือเปล่าคะ
อ๋ออันนี้อันอันอันนี้เขาไม่เป็นหมวกกันน็อก
เขามายังไงคะ
เขาอยู่บ้าน
ก็อยู่บ้านติดกัน
อืม
อืมก็เป็นเพื่อนบ้านกัน
ค่ะแล้วแล้วเขาเขามาเช่าบ้านอยู่มีบ้านอยู่อะไรเนี่ยค่ะเขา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 ก็ไม่ได้บังคับ
อืมอืม อืม
ไม่ได้มาตีไม่มาอะไรแต่ว่าเหมือนกับพูดบังคับเราก็กลัวเพราะเราเอาชื่อคนนู้นคนนี้ไปอ้างใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
อ๋
ต้องการ
เรา
คุณ
ช่วย
ก็กลัวคนอื่นเนี่ยเขาจะเดือดร้อนถ้าสมมติเราไม่หาจ่ายอ่ะเขาก็ไปตามเอาชื่อคนเนี้ยอ่ะเขาไม่ได้เอาเงี้ยเขาก็เดือดร้อนเพราะเรา
อืมอืม อืม
มีมีการ
อืม
คุณมะเหมียวครับ
ทำสัญญาไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีการทำสัญญากันไหมครับ
มีมั่งไม่มีมั่งค่ะเขาจะ
อืม
อืม
เขาจะใช้สมุดจดอะค่ะ
อืมคุณมะเหมียวรู้ไหมว่ากู้เข้ามาเนี่ยดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ๋อ
เขาบอกไหมฮะ
รู้ค่ะ
รู้ไหมครับ
รู้ค่ะ
รู้ค่ะ
เหรอดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
คือเขาจะปล่อยแบบสมมติว่าเราเอาเงินเข้ามาหมื่นหนึ่งเนี่ยนะคะ ส่งดอกอย่างเดียววันละสอง จำเพาะดอกอย่างเดียวต่อวัน
วันละเท่าไหร่นะครับ
หมื่นหนึ่งเนี่ยส่งดอกอย่างเดียววันละสองร้อย
ร้อยละสอง
ร้อยละสองเท่ากับร้อยละสองต่อ
ดอกอย่างเดียววันละสองร้อย
จ่ายจ่ายเงินแล้วเนี่ยมีมีเจ้าหนี้ก็ให้หลักฐานอะไรไหมครับเวลาเราชำระเงินกับเจ้าหนี้
วัน
ไม่ไม่มีค่ะอย่างสมมติว่าเขานัดเราเจ็ดวันเนี้ยเจ็ดวันเราก็ต้องหาให้เขาเจ็ดวันเรา
แล้ว
อืม
ก็หาให้เขาแล้วเขาก็สมุดจดเขาไว้พอถึงกำหนดเขาก็จะโทรมาว่าถึงวันโน้นวันนี้แล้วนะถึงกำหนดแล้วนะ
อันนี้ก็เหมือนเป็นลักษณะของดอกลอยใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ตกลงสรุปแล้วคุณมะเหมียวเนี่ย ต้องไปกู้อีกหลายเจ้าเลยใช่ไหมเพื่อจะให้มาแก้ปัญหา
ค่ะค่ะคือ ค่ะ
ก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะเพราะว่าถึงนี่มันไม่จบแต่เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่หนูรายเดียวนะคะ
ไม่จบ
ค่ะ
อ่า
แม่ค้าในตลาดก็เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยเหรอ
อืม
ค่ะก็คือที่หนีไปก็หนีมั่งไอ้พวกที่ไม่หนีไปไหนก็
เหรอ
ก็ต้องเป็นหนี้ต่อต่อไปเหมือนลูกโซ่อะค่ะต้องหาให้เขาหาให้เขา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
และอย่างอย่างคนที่คุณมะเหมี่ยวรู้จักอะค่ะมีใครเคยโดนทำร้ายจากแก๊งทวงหนี้ไหมคะ คุณมะเหมี่ยวได้ยิน
ไอ้ที่ที่ที่รู้จักเนี่ยยังไม่มีแต่มีคนอื่นเคยเคยมีว่าแบบเขาเคยได้ยินเขาพูดว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ให้แล้วก็จะโดนงูนอย่างนี้แต่ยังไม่โดนแต่ก็กลัวนะคะ
อืม ค่ะ
อืมอืม
ค่ะค่ะคุณมะเหมี่ยวคะวันนี้นะคะเรามีวิทยากรร่วมรายการที่มาจากศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้คุณมะเหมี่ยวมีคำถามอะไรจะถามทางเจ้าหน้าที่จากศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ไหมคะ
อ๋อก็อยากจะถามว่าจะมีหนทางไหนที่ว่าให้แบบชาวบ้านไหมคะที่เขานั่นเขาเดือดร้อนเนี้ยเขาแบบมีเงินแหล่งกู้เงินทุนถูกๆจะได้มาโปะอันนี้ให้หมดใช่ไหมคะแล้วก็ให้เขาจะได้มีทุนหมุนเวียนไปอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็ จากจากเท่าที่ฟังนะฮะปัญหาของของเขาคือเรื่องการ อยากได้แหล่งถึงแหล่งเงินทุนนะครับ
ค่ะ
ปัญหาอีกเรื่องก็คือเขาเนี่ย เท่าที่พบนะฮะการเซ็นชื่อในสัญญากู้เนี่ยเขาเซ็นชื่อไม่มีการเซ็นชื่อหรือไม่ได้ทำสัญญากู้นะครับสามคือเมื่อชำระหนี้แล้วเนี่ยไม่มีหลักฐานการรับชำระหนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่
อืม
ค่ะ
เราจะต้องหารือกันมากมายให้ความรู้กับชาวบ้านมากมายเลยนะครับผมขอเรียนว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยเราไม่มี บทบาทในเรื่องของการที่จะไปหาแหล่งเงินกู้หรือการให้กู้
อืม
ค่ะ
นะครับไปไปไปปลดหนี้กับชาวบ้านนะครับเราให้ความรู้กับเขานะครับแต่ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถจะให้คำแนะนำได้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรในการที่เขาถึงแหล่งเงินทุนอาจจะไปติดต่อกับธนาคารหรือเปล่ามีอาชีพ
ค่ะ อืม
หรือเปล่านะครับลองติดต่อธนาคาร
อ๋อเคยเคยไปอะค่ะไปธนาคารนะคะ
ค่ะ
อ่าคือจะไปธนาคารนะร้องเรียนที่ที่ที่สำนักงานนายกตอนนี้เราไม่มีหลักทรัพย์ที่ว่าจะไปค้ำนะคะคือเราไม่ได้
อืม
อืม
ลงทะเบียน กู้นอกเงินกู้นอกระบบ
เป็นเป็นเกษตรกรได้ไหมครับ
อืม
ไม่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 ได้เป็นค่ะ
แม่บ้าน
จ้างซักรีด
รับจ้างซักรีดอะค่ะ
ก็คือ
ครับ
คุณมะเหมียวรู้ไหมครับตอนนี้คุณมะเหมียวมียอดหนี้รวมเท่าไหร่
ของออมสินเนี่ย จับกลุ่มได้
ค่ะ
ทุกเจ้ารวมกัน
เจ้ารวมกันนะคะ
ครับประมาณเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะตกสองแสนแล้วมั้งคะ
อืมสองแสนแล้ว
เป็นเป็นรูปแบบของการ เขาเรียกว่า ผัดผ้าขาวม้า
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะเป็นเป็นศัพท์ศัพท์ของ
กู้ไปเรื่อย
โปะไปเรื่อยๆค่ะ
การกู้แบบหนึ่งนะครับ
กู้รายหนึ่งมาจ่ายดอกเบี้ย
ค่ะ
ของของออมสินเนี่ยเขาจะมีโครงการลักษณะที่มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของของประชาชนด้วยแต่ว่า
รายหนึ่ง อืม
จะต้องรวมกลุ่มกันนะครับในการที่จะค้ำค้ำ ค้ำประกันกันนะครับในการกู้ยืมเงิน
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ผมว่าลองลอง
อืม
ธนาคารที่สามารถช่วยได้ในในใน
ในกรณีนี้ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยผมว่าน่าจะธนาคารออมสินนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะก็คุณมะเหมี่ยวลองปรึกษาที่ธนาคารออมสินดูเพราะว่า
ใกล้บ้านท่าน
ครับ
เอาเอาเอาสาขาที่ใกล้บ้านนะคะเนื่องจากว่าถ้าคุณมะเหมี่ยวเป็นเกษตรกรธกสอาจจะมีแหล่งเงินกู้ให้ได้แต่ว่าในเมื่อคุณมะเหมี่ยวไม่ได้เป็นเกษตรกรก็ธนาคารออมสินอาจจะมีหนทางช่วยได้นะคะค่ะและที่สำคัญก็คือไปขึ้นทะเบียนศูนย์กับศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ไว้ก่อนก็น่าจะดีเหมือนกันค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมะเหมี่ยว
ช่วยได้
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อาจจะแนะนำข้อกฎหมายนะครับของเราอาจจะ
ครับ
อืม
แนะนำในข้อกฎหมายเรื่องเรื่องการกู้ยืมถ้าเกิดเขาถูกฟ้องสมมติสุดท้ายเนี่ยเขาไม่มีไม่สามารถชำระหนี้ได้เนี่ยเขาถูกฟ้องเนี่ยถูกฟ้องเกินความเป็นจริงเนี่ยกระทรวงยุติธรรมช่วยเหลือได้นะครับในการที่จะให้ความเป็นธรรมกับเขาในการจะหาทนายแก้ต่างให้อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วอย่างคือแนะนำเรื่องการ
อืม ค่ะ
ชำระหนี้คืนนะครับอาจจะต้องให้เจ้าหนี้ มีหลักฐานนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
วันละสองร้อยเนี่ยผมว่า
อืม
บางรายเนี่ยก็อาจจะจ่ายเกินเกินเงินต้นแล้วก็ได้
อืม
ค่ะใช่เพราะว่าอาจจะดอก
นะครับ
ท่านวิชัยครับกรณีแบบของคุณมะเหมี่ยวเนี่ย
อย่างเดียวเรื่อย
ที่ทำการศึกษามามีเยอะไหมครับที่ประเภทเหมือนลูกโซ่เลย กู้รายนี้มาไม่มีเงินใช้ไปกู้รายนี้มาใช้เงินแล้วก็กู้มาเป็นวงกลมเลยเป็นวงจร
ๆใช่
เยอะเยอะมากครับบางบางรายเนี่ย
อุบาทเลยเยอะเหรอฮะ
สิบกว่าราย นะครับรู้รู้เฉพาะเบอร์โทรอย่างเดียว
อืมคือมีเจ้าหนี้สิบกว่าราย
อืม
นะครับบางรายถูกถูกถูกเจ้าหนี้ทำร้ายยังไม่รู้เลยเจ้าหนี้รายไหนมาทำร้ายร่างกาย
อืม
อืมอืมอืม
นะครับมีมีเยอะครับ
พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยเอาพูดชัดๆเลยอย่างกรณีของแบบเนี้ยนะฮะหนึ่งแกไม่มีหลักทรัพย์
ค่ะ
นะฮะที่จะไปหาแหล่งเงินกู้ที่ถูกต้องได้ วิธีที่แนะนำคืออะไรเป็นชมรมเป็นสหกรณ์อย่างนั้นหรือเปล่าฮะ แล้วคุยกับทางสถาบันการเงิน หรือยังไงฮะทางออกคนที่ดี
เอ่อ คือถ้าเขาเขามีอาชีพเป็นเป็นแม่ค้าใช่ไหมครับมันไปรับ
เป็นเป็นซักรีดค่ะ
อ๋อซักรีด
อ่า
ค่ะ
เนี่ยสามารถรวมกลุ่มกับกับ
เออ
กับเพื่อนในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้
แม่บ้านที่อาหารในในในที่ทำลักษณะอย่างเงี้ยแล้วสามารถไปกู้ธนาคารออมสินได้
แต่ถ้าเกิดรวมกลุ่มเฉพาะแม่บ้านซักรีดในชุมชนหนึ่งมันอาจจะมีคนซักไม่กี่คนน่ะมันจะไม่พอ
อืม
หรืออาชีพอื่นก็ได้ครับ
อาชีพอื่นได้
อาชีพอื่นก็ได้ใช่
อาชีพ
ค่ะสามคนค่ะ
ไหมที่เป็นอาชีพ
อ๋อก็เหมือน
รวมกลุ่มกัน
เอาอาชีพมา
ช่วยกันค้ำ
ครับช่วยกันครับ
กู้ได้ไม่ต้องหลัก
คนนี้ค้ำ
ค่ะ
ทรัพย์
คนนี้คนนี้
ใช่
มีสิทธิ์
ค้ำอีกคน
ให้มี
ใช่ไหมฮะ
หนึ่ง
อาชีพให้มีอาชีพ
ครับ
เออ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 
ค่ะ
อืมค่ะ
คือมีมีอาชีพเหมือนเหมือนที่ที่เรียนท่านอาจารย์ครับว่าคือในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่คือถ้าในตลาดเขาขายของอย่างขายหมูขายปลาขายอะไรอย่างเงี้ยเอามารวมรวมกันทั้งหมดนะฮะ
ครับ ครับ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 
แล้วก็ไปเจรจา
อ่า
อืมค่ะค่ะ
เรายังต้องคุยกันเรื่องนี้อีกเบรกหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ขอเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ